ทุกคนนี่นะคะ เมื่อกี้มีคนเอาผักบุ้งมาใส่ในกรงกระต่ายกินแล้วจะท้องเสียท้องอืดนะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนก็ตามถ้ามีการให้ผักแบบนี้อย่าไปให้นะคะ มันเป็นความเชื่อที่ผิดนะ กินแล้วเดี๋ยวน้องจะเสียชีวิตได้เลยนะคะ อันนี้เก็บออกมา หลายๆคนก็คือเข้าใจผิดนึกว่ากระต่ายกินผักที่ถ้าจะให้จริง ๆนะคะ ให้หญ้าขนดีกว่า
อืมเอายาขนมา
อ่าหญ้าขนสดเด็ดตามทางดีกว่าเยอะมากๆ
หรือว่า มีแต่
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่วัดสมานนะคะฉะเชิงเทรายินดีต้อนรับสู่กระตุยะแฟมิลี่นะคะ
ทางเราก็ต้องขอขอบคุณทางหจก.ภมรชัยซัพพลายมากๆเลยค่ะ ที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ มอบอาหารกระต่ายให้กับน้องๆเต็มไปหมดเลย ที่วัดสมานจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ นอกจากนี้ยังมีทีมคุณหมอจากโรงพยาบาลสัตว์เลี้ยงพรีเมียร์มาร่วมตรวจสุขภาพด้วยค่ะ
วันนี้เรามาทำบุญให้เด็กๆนะคะพอดีว่าทางคุณนี้ลงพื้นที่ตรวจก็มีคุณหมอพรีเมียร์มาด้วย ก็มีการบริจาคอาหารด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้ทางเรากระตุยาแล้วก็ทางอาสามีอุ่นแล้วก็ทางช่างต้นมาช่วยกันด้วย เดี๋ยวมาดูว่ามีสัตว์ตัวไหนบ้าง ที่วัดสมานมีสัตว์เยอะมาก เดี๋ยวพาไปดูกันนะคะ
ทุกคนที่วัดมีการแยกเพศให้น้องด้วยค่ะ เพื่อป้องกันการขยายพันธุ์ของน้องๆนะคะ เพราะว่ากระต่ายเนี่ยผสมพันธุ์ไวมากๆเลย หนึ่งเดือนก็คลอดแล้ว แล้วคลอดที สี่ถึงเจ็ด ตัวเลย ถ้าเพื่อนๆนะคะ มีน้องกระต่ายคู่ชายหญิงแล้วไม่อยากเลี้ยงเยอะจนเกินไปเนี่ย แนะนำให้แยกเพศหรือพาตัวใดตัวหนึ่งไปทำหมันนะคะ
ว้าย หน่อยจังเลย อยากกิน
ดูดิมีคนเอากล้วยให้น้องอ่ะเดี๋ยวต้องเอาออกอ่ะเนี่ยเขาไม่รู้ไง น้องกินกล้วยไม่ได้เดี๋ยวต้องเอาให้ลุงกวาด
แม่
ให้ลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นวิธีการจับวิธีการจับ
อ๋อ
ได้แล้ว
แล้วว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะลงไปแอบกันในท่อ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ฝั่งตัวเมียนะคะ ทางวัดแยกเพศน้องกระต่ายไว้ค่ะ เป็นเพศผู้และกรงเพศเมีย วันนี้คุณหมอจากโรงพยาบาลสัตว์เลี้ยงพรีเมียร์เนี่ยมาทำการตรวจเช็คสุขภาพเบื้องต้น ถ่ายพยาธิแล้วก็หยดเรื้อนไรให้กับน้องๆ รวมถึงตรวจฟันและฝ่าเท้าให้กับน้องๆด้วยค่ะ
นี่นะคะทุกคนพามาดูบรรยากาศนะคะ
ให้ช่างต้นหวีขน
มีคนครับ
อย่างอย่างเคสที่เราเจออย่างเจอกระต่ายที่มีอัณฑะใบเดียวนะครับ
ครับ
แล้วก็อีกอัณฑะอีกใบหนึ่งมีถุงอัณฑะแต่ว่าไม่มีลูกอัณฑะ
ครับ
กรณีอย่างเงี้ยนะเราควรทำหมันไหมครับ
เอ่อควรจะต้องเช็คให้ดีก่อนนะครับว่ามันมีจังหวะที่เขาไหลเข้าออกได้หรือเปล่า ตรวจสอบแล้วมันไหลเข้าออกได้ก็ไม่ต้องทำอะไร แต่ถ้าเช็คแล้วมันไม่ไหลออกมาเลย ไม่ไหลลงมาอยู่ในถุงอัณฑะเลยเนี่ยควรจะทำหมัน
แบบเหมือนฮาเล่แค่คนละสี
เฮ้ยฮาเล่เขาหน้าคมฮาเล่เขาเป็นเอ็นดี
มันน่าจะอยู่ข้างใน
กลมนะ
มันไม่เป็นถุงเลยอ่ะมันเรียบแป้เลย
มันมีแบบถุง
แล้วขึ้นรูปฮาเล่
ตัวดีเลยตัวตัวเนี้ยคือกัดตัวอื่นแบบ
แล้วขึ้นรูปฮาเล่ตรงนี้ ความเหมือนไงเผื่อมีคน
ใช่ อันนี้คือน้องมะนาว
เล็กเล็ก
ดีไหม
น้องมะนาวนะไหนบอกกัดไม่ใช่หรอ
กัดกัด
อ้าว
กัด กัดแค่อุ่นกับเจ๊เพราะเขาเป็นคนทำแผลมัน สวัสดีค่ะคุณมะนาว คุณไปอยู่บ้านกระต่ายอบอุ่นแล้วคุณเป็นไงบ้างครับ
อบอุ่นมากเลยครับไม่อยากกลับมาอยู่นี่เลยครับ
คุณอยากได้บ้านใหม่ไหมครับ
อยากครับใครสนใจผมทักมาเลยนะคะ
คุณอายุเท่าไหร่แล้วครับ คุณบอกสรรพคุณคุณหน่อยเร็ว ฮะ
เป็นเพศปึ้งเพศอะไรเอ่ย
เพชรปู
เป็นเพศผู้ไข่ลงแล้วกำลังจะเป็นวัยรุ่น
ใครสนใจเนาะ
น้องแบบ สีเดียวกันเลยอ่ะขนกับสีตา
นี่ตาตาสีขาวกล่องฟันนะคะ
น่ารักมากเลย
อันนี้ก็เป็น
ฟันสวยงาม
ไม่มีสเปรย์นะ
มีมายา
เนี่ยค่ะ ถ้าเป็นการถ้าเป็นฟันด้านในอะค่ะ เจ้าของจะดูเองไม่ได้อยู่แล้ว ต้องพามาให้คุณหมอดูนะคะ ทุกๆสามเดือนกำลังดี
เพื่อนๆคะน้องกระต่ายไม่ได้มีแค่ฟันหน้านะคะ เขามีฟันด้านในด้วย แต่ฟันด้านในเนี่ยเราไม่สามารถสังเกตเห็นหรือว่าเช็คได้นะคะ จะต้องพาไปพบคุณหมอให้คุณหมอเนี่ยใช้กล้องเฉพาะส่องฟันดูให้ค่ะ และฟันของเขาเนี่ยสามารถยาวได้เรื่อยๆเลย ดังนั้นเนี่ยอาหารหลักของน้องกระต่ายเนี่ยเลยเป็นหญ้าแห้งค่ะ ส่วนอันนี้เป็นภาพของน้องอลุ่มเจาะนะคะ น้องอลุ่มเจาะมีฟันหน้าที่ยาวมาก ทำให้เขาเนี่ยแต่งตัวไม่ได้ กินอาหารก็ลำบาก แถมน้ำลายเนี่ยยังไหลเปอะเปื้อนตามหน้าแล้วก็คอของน้องด้วย การรักษานะคะก็คือพาไปพบคุณหมอ คุณหมอก็จะทำการตัดฟันให้ ให้มัน สามารถใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น ส่วนฟันด้านในเนี่ยพวกฟันกรามเนี่ยจะต้องวางยาสลบค่ะ เพื่อที่จะให้คุณหมอเนี่ยทำการรักษาได้ง่ายขึ้นค่ะ เคสนี้นะคะก็คุณหมอนัดจากพรีเมียร์รักษาให้ค่ะ และทางเรานะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอนัดมากๆเลยที่เมตตารับเคสเด็กวัดจากวัดสมานนะคะ หลายเคสมากๆเลยค่ะ
ค่ะทุกคนอย่างที่เห็นนะคะไม่ใช่แค่หมาแมวที่โดนทิ้งนะคะมีกระต่ายที่แบบว่าโดนทิ้งด้วยเวลาคนเลี้ยงแล้วแบบกระต่ายเนี่ยเขาเจ็บป่วยเขาจะใช้ค่าใช้จ่ายสูงกว่าเพราะว่าเขาต้องใช้หมอพิเศษเพราะฉะนั้นบางคนพอจ่ายไม่ไหวรักษาไม่ไหวเขาจะมาทิ้งที่วัด เยอะมากๆที่นี่ก็มีประมาณสามสิบกว่าตัวได้นะ
อันนี้คุณหมอกำลังถ่ายพยาธิใช่ไหมมิ้น อันนี้คุณหมอกำลังทำอะไรนะคะ
กำลังถ่ายพยาธิให้น้อง
อืม
กำลังถ่ายพยาธินะคะ
นี่กระต่ายก็
ป้อนยาถ่ายพยาธิ
ป้อนยาด้วย นี่คือการป้อนยากระต่ายค่ะ ต้องเข้าข้างๆนี่ อ่า อร่อย ดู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 ลิง ดูลิง ดูลิงทางนู้น
อืม
นิสัยไม่น่ารักเหมือน
<laughs> ยาก
สำหรับใครที่แบบว่าอยากเลี้ยงกระต่ายมาให้เราคัดบ้านให้ก็ได้
อืม
จะได้ลดปริมาณตรงนี้ด้วยแล้วก็ช่วยน้องกระต่ายให้มีบ้านที่ดีขึ้นไม่ต้องไปเสียเงินซื้อกระต่ายน่ารักน่ารักเต็มไปหมดเลย
อืม ดูดิน่ารักไหม
เสร็จแล้วหยดยาแล้ว
ไปอยู่กับไอ้ตุ๋ย
ขนตอนนี้คือหน้าหมันเคี้ยว
สี่ท่าน
พี่อูคะ วันนี้มาทำอะไรคะ วันนี้เรามาทำอะไรกันคะอันนี้
วันนี้เรามาเอ่อทำการบริจาคเนาะเราทำกิจกรรมร่วมกันมีการบริจาคอาหาร โดยคุณนี้ค่ะ แล้วก็ทั้งหมดก็เป็นโครงการของคุณนี้ Charity ที่เราร่วมกันเมื่อเดือนที่แล้ว แล้วก็ได้รับการร่วมมือจากคุณหมอโรงพยาบาลพรีเมียร์ต้องขอบคุณทีมคุณหมอมากที่ยกขบวนมาช่วยตรวจสุขภาพดูแลกระต่าย และขอบคุณคุณต้น มาช่วยดูแลและ grooming ใช่
ตรงนู้น
แล้วก็ขอบคุณน้องเบล ขอบคุณคุณอุ่น
เลย
<laughs> ที่มาช่วยกันอุ้มจับกระต่าย ถ้าไม่มีทุกคนนี่งานวันนี้คงไม่สำเร็จค่ะ ต้องขอบคุณมากนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นอะไรตัวนี้
ฝ่าเท้ากำลังจะอักเสบพ่นตัวไมโครซินหรือว่าสเปรย์นาโนก็ได้ ก็สมมติว่าเรามีหวี แล้วก็อะไรนะพี่หวีขนมันให้มาให้มาคุมแปรงให้ฟูให้มาคุมเท้าเขา
อ่าใช่ใช่แปรงให้ฟู
แล้วก็ต้องจัดการเรื่องพื้นของกรงสถานที่อยู่ด้วยค่ะ ให้มันแบบนุ่มพอที่แบบเท้าเขาจะ ไม่ไม่ไม่ไปแบบเสียดสีหรือว่าอยู่บนซี่กรงอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็น น้องเป็นอะไรไหม
น้องเป็นเดดล็อกที่ตึกน่าจะแบบนั่งทับฉี่นั่งทับอึ
ฉี่แล้วก็ เลอะที่ก้นนี่วิธีการแก้ไขเบื้องต้นเนี่ยเราจะเล็มขนบริเวณนี้ออก เพื่อให้เขาอ่าบริเวณนี้มันไม่ ไม่แฉะเกินไปนะครับอาจจะเป็นเรื่องของเชื้อราในอนาคตได้เกิดในกระต่ายที่เป็นกระต่ายที่เริ่มติดสัดเขาจะฉี่เพื่อสะสมฟีโรโมนให้ตัวผู้เรียกร้องความสนใจให้ตัวผู้อย่างอันนี้ก็คือผู้ผู้เลี้ยงเนี่ยใช้เป็น ทิชชู่ก็ได้นะครับหรือว่าผ้านะครับซับพยายามซับให้แห้ง ให้แห้งที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับส่วนใหญ่ที่ที่เจอคือปล่อยเอาไว้พอปล่อยเอาไว้ปุ๊บขนบริเวณตรงนี้จะร่วงจะร่วงแล้วเกิดเป็นรอยแดงเกิดเป็นเชื้อราเป็นแผลฉีกกัดได้นะครับการดูแลเบื้องต้นก็ ซับให้แห้งแล้วก็เล็มออกให้ได้มากที่สุด
มันต้องทำร้าย
ค่อยๆเล็มนะครับ
<laughs> อาจจะโดนเนื้อน้อง
หา เลย
ทำอะไรคะ
ทำความสะอาดกรงนะคะเพราะมีคนให้กล้วย คือถามว่ากล้วยมันให้ได้ไหมมันก็ได้ แต่ว่ามันได้แค่เหมือนเป็นแบบ snack อะได้แค่แบบชิ้น
อืมชิ้นเล็ก
เล็กๆอาทิตย์ละชิ้นอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ใช่ทั้งไม่ใช่ทั้งอย่างเงี้ย
ๆอืม
A few moments later.
ทุกคนนี่นะคะ เมื่อกี้มีคนเอาผักบุ้งมาใส่ในกรงกระต่าย กระต่ายไม่กินผักบุ้งนะคะ กินแล้วจะท้องเสียท้องอืดนะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนก็ตาม โรงแรมสวนสัตว์หรืออะไร ถ้ามีการให้ผักแบบนี้อย่าไปให้นะคะ มันเป็นความเชื่อที่ผิดนะ ทุกคนกินแล้วเดี๋ยวน้องจะเสียชีวิตได้เลยนะคะ อันนี้เก็บออกมา เดี๋ยวเราจะไปบอกเขาว่าเอ่ออันไหนให้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวเราจะเตือนทางวัดอีกทีนึงนะ นี่น้ำอย่าให้น้องนะ มีกล้วยมีอะไรอย่างนี้ด้วย
เป็นผักบุ้งไทย มันจะมียางใช่ไหมมันจะทำให้ยางไปพันในลำไส้กระต่ายแล้วก็ท้องอืดเต่าก็กินไม่ได้ใช่ไหมผักบุ้ง
ถ้าจะให้ อ่าเต่าเต่าบกอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ควรยางเยอะ ถ้าจะให้ดีถ้าจะให้จริง ๆนะคะ ให้หญ้าขนดีกว่า
อืมเอายาขนมาให้
อ่าหญ้าขนสดเด็ดตามทางดีกว่าเยอะมากๆค่ะทุกคนก็เดี๋ยววันนี้เราจบไปเท่านี้ก่อนนะคะ
หรือว่า พักค่ะ
ก็ ฝากถึงใครที่แบบว่าจะเลี้ยงกระต่าย ก็ติดต่อทางกลุ่มสมาชิกแล้วก็ช่วยลดจำนวนสัตว์ด้วย ถึงบุคคลที่แบบว่าเลี้ยงสัตว์เราไม่มีกำลังพอก็อย่าเลี้ยงดีกว่า เพราะว่าถ้าเอามาทิ้งอย่างเงี้ยมันเพิ่มจำนวนเนาะเวลาเอาไปทิ้งปุ๊บอะกระต่ายเขาผสมพันธุ์เร็วมากนะ เพราะฉะนั้นก็คือจะมีการเพิ่มจำนวนที่เร็วมากทำให้มันยากต่อการควบคุมด้วย ยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะคะ รอไปดูคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกด ซับสไครบ์ นะครับ กระตุยยักษ์แฟมิลี่